สิ่งที่สังเกตเห็นได้นะคะ จากใบหน้าของคุณสองคนคุณผู้ชมเห็นเหมือนดิฉันไหมคะว่าลักษณะคุณสองคนนี่น่าอิ่มบุญ
โอ้
ทำไมหน้าสดใสเหมือนคนอิ่มบุญลักษณะคือเหมือนทำบุญใหญ่มา
ย
นี่ดูออกเลยเหรอครับคุณปอย
โอ้
ดูออก
หน้าตาเปล่งปลั่ง
ออร่ามาอย่างนี้เลยเหรอคะ
ออร่ามาเลยอิ่มบุญ
ก็อย่างนี้เมื่อวานค่ะเราสองคนได้มีโอกาสไปบริจาคเลือดค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่มาบริจาคเลือดกันที่ช่อง 7HD เลยนะคะทั้งดารานักแสดงท่านผู้บริหารรวมถึงนี่ค่ะคุณกมลาศ
ค่ะ
อันนี้ใครครับ
คุณสวิท
เอาก็ไปด้วย
คนกันเองนะคะก็เนี่ยค่ะไปร่วมกันทำความดีนะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะนำโดยนายวิโรจน์บุญสิริรุ่งเรืองนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการช่อง
ครับ
7HD แล้วก็เหล่านักแสดงค่ะนี่เราสองคนและนี่คุณปุ๊กนภัสกรก็ไปด้วยนะคะนี่ค่ะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ให้บริการนี่ท่านวิโรจน์คุณวิโรจน์ผู้บริหารช่อง 7HD นะคะท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการค่ะแล้วก็ยังมีน้องจาด้าอินโตเร่อันนี้คุณสวิทย์นะคะแล้วก็ยังมีน้องณดลกนินค่ะนะแล้วก็จริงๆช่วงบ่ายก็จะมีคุณจอยจิรนันท์ไปร่วมอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะจะมีพี่จอยไปด้วยแล้วก็กองทัพพนักงานเตรียมร่างกายกันมาเต็มที่ค่ะด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะเพื่อมาร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ค่ะหลายคนก็บอกตื่นเต้นนะถึงแม้จะเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วก็ตามแล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้อื่นส่วนใครร่างกายแข็งแรงก็สามารถไปบริจาคได้นะคะที่ศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยและศูนย์รับบริจาคทุกแห่งใกล้บ้านท่านเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณวิโรจน์ ค่ะ ค่ะ
ให้โลหิตให้ประจำนะครับคุณผู้ชม่ทุกๆ3เดือนนะก็เอาเป็นเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยในเช้าวันนี้นะครับ
อืม ใช ค่ะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
นะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ